เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมโจ๊บนะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือ Closer Mobile นะครับผมเป็นเกมที่มีในเรียกว่าเป็นเกมในตำนานในบน PC มาก่อนนะครับแล้วก็มาทำลงมือถือนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนี่คือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับซึ่งเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเค นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามว่าผมหายไปไหนมาต้องเป็นอาทิตย์เลยนะครับอะไรเงี้ยก็จะบอกกันว่าช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่า sad <laughs> ก็คือแบบคนอกหักอะไรฮะนะครับก็นิดนึงก็ ไม่รู้จะพูดอะไร น้ำตาจะไหลนะฮะโอเคเราเล่นเกมดีกว่านะครับเพื่อลืมเรื่องราวเศร้าๆไปแล้วเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ใหม่ โอเค นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย เชรด ในเรื่องเขาเจ๋งดีไหม <laughs> ก็ดูดีอ่ะ สำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวอะไรก็เป็นแนวแบบแอคชั่นนะครับแบบ combo อะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะมันอยู่ แล้วทีเล่นก็ไม่น่าจะยากอะไร ก็อันดับแรกเราก็ต้องมากด control ตรงนี้ก่อนซึ่งผมต้องเซตก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลาเซตสักครู่ โอเคนี่เดินซ้ายขวาได้เดี๋ยวใช้เมาส์คลิกเอานี่ตัวนี้ผมชอบมากเลยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> สุบ ก็ภาพก็ใช้ได้นะ เล่นในมือถืออาจจะสวยกว่านี้ นี่พระเอกมานะครับ ชึบ ตะเกียบเสียงใช่ไหม ซึบซึบซึบถ้าเกิดเราเก็บเกรดเต็มจะเป็นยังไงข้างบน
你这是嫉妒吗？
อ๋อ ว้าวบอส ดูมันตัวใหญ่ดีนะ ตัวแค่ไหนวะเนี่ย โอ้ตัวเท่ากูเลย <laughs> ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ อึ๊บลบแดดแล้วก็โจมตีแบบสวนกลับไปแบบนี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยโดดโอเค อี หัวสึบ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 เฮ้ยชึบ มันต้องคอมโบกันนะมันต้องเล่นในมือถือมันถึงจะฟินฟินง่ายๆนะฮะ เราได้บูทมานะครับบูเตอร์ ง่ายจังเซ็งเลย ฟันไม่กี่ทีเอง
知道我有多强
ชึบ นะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเหมือนเดิม กดเข้าไปเลยแล้วก็ไปโหลดกัน ตัวที่ผมเล่นผมคิดว่าอาจจะเล่นตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์บน PC เนี่ยผมรู้สึกเห็นว่าเป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็ตามอยู่นะครับ Closer แต่ว่าไม่เล่น แค่ตามแบบว่า Official Fan Page Official หลักนะฮะ ก็ดูว่าเอ้ยมีตัวใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับ เฮ้ยเย็ดเคแม่งโคตรเท่นะครับ เท่จริงเท่จริงเท่มาก ว้าว มีแบบสวิตกระโปรงเปิดด้วย <laughs> โอ้ตัวมันก็ดูสูงอยู่นะ มันลอยเพราะมันลอยนี่หว่า เอ้ย อีชุบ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  โอ้โห แล้วไงแล้วไงกูมันเทพ เพราะว่า มันแค่เวลแรกนะครับ มันแค่แบบมันสอนเราอะไรเงี้ยมันก็ง่าย จริงๆต้องผมนะต้องเซต spacebar เอาไว้เป็นปุ่มโจมตีธรรมดาดีกว่า ได้ไม่ต้องคอยคลิกนะครับ มันน่ารำคาญเอ้ยชิปโดดหลบได้ โอ้โหโอ้โห ดูเหมือนยิงแล้วไม่ค่อยเข้าเลย มันยืนสบายๆมาก มันชิลมากนะครับ โอ้โห ชิปโอ้โห ชิป อ๊บชึบชึบ โอ้มา มันทำอะไรวะเนี่ยทำไม่ตายเหรอ เฮ้ย มีการแบบปะทะกันแล้วเรากดอะไร กดอะไรเพื่อน อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร What <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ มันคืออะไรที่ให้กดเนี่ย แล้วมันอยู่แล้วสวนกลับแล้วแบบชนะเลย เวทอะไรเนี่ย โห โคลมคามิคาเซ่ เชิฟเป็นห้อง summon หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าจะเป็นห้อง summon Yes sir
活下来了。什么？
มันให้เราเล่นตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเดี๋ยวมีให้เลือก เอ๊ะเขาจะบังคับเราไปไหนนะ เหมือนมีการ summon การ์ดด้วยอ่ะ <laughs> สงสัยจะมีการ summon ด้วยนะ summon ชุดเว้ย จ่อฟึบ มาแล้ว อี ผมว่าจะได้อะไร ขอสีที่มันอลังการอลังการหน่อย ชึบดูยังไงว่าอลังการไม่อลังการอ๋อ ธรรมดาธรรมดา เอ๊ แล้วก็คลิกที่อันนี้แต่งชุดนะครับ โอ้ชุดนี้มันชุดที่ว่าเข้าองค์กรของยูเนียนนี่นะ ใช่ชุดนี้นะครับ เนี่ยชุดที่เข้าองค์กรยูเนียนแล้วนะฮะ ยูเนียนคือแบบว่าองค์กรที่ของไอ้พวกแกะดำอะแก๊งแกะดำ เนี่ยครับ มีแต่ละแกะดำอยู่ด้วย ชึบ กดอะไรเนี่ยกดต่อไป เขาบังคับเราเล่นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวละครที่ผม
从哪里来的？
ชอบก็มีประมาณ2ตัวนะในเรื่องนี้ก็อย่างเช่น น่าจะเป็น UR ยุนอาหรือยูริผมไม่แน่ใจว่าลืมชื่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็น เรียกว่าอาจจะเป็นนางเอกก็ได้แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือชื่อว่าซุนบีนะครับน้องสีชมพูเสื้อ
调查什么的，
ผมชมพูแต่จริงๆก็ผมชอบคนนี้มากกว่านะแต่แม่งกูลืมจำชื่อไม่ได้อะเพราะอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย หลบหน่อย เทรสเซอร์วิสดูเมื่อกี้นะครับ โอ้โห มันยากมากเลยเพื่อน มันยากตรงที่ว่าเราต้องมาคอยกดหลบกดแบบมันลำบากตรงนี้นะครับ คือตรงที่ว่าผมต้องคลิกคนเดียวคือคลิกหลายปุ่มอ่ะคือเมาส์เดียวคลิกหลายปุ่มอ่ะเดี๋ยวเซตแป๊บนึง มาครับอันนี้ผมเซตปุ่มเรียบร้อยนะฮะ มา กด shift ปุ่มเดียวคือแบบค้างคือโจมตีไปเลยแล้วก็ spacebar นี้คือเป็นการหลบกระโดดอะไรเงี้ย อึ๊ยแบบนี้ไงแล้วก็เรามาโฟกัสที่การคลิกอันนี้เอา โอ้มีลายเข้า นี่สบายเลยครับคราวนี้โอ้สบายมากอ่ะบอกเลยอัดบอสนี่ติดกำแพงเลยครับ <laughs> อึดอะไรโอ้หลบได้ชิวๆนะครับโอ้โหจิ๊บจิ๊บ วู้ฮู้ ง่ายมาก อึ๊บชึบ อึ๊บ ทันเว้ยเรียบร้อยนะฮะ ว้าสบายจังเลย
现元兽驱逐完毕，
ก็จะเปลี่ยนแบบ spacebar เป็นโจมตีแล้วก็ shift คือหลบดีวะผมว่าน่าจะ work กว่า
一击必杀。
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนปุ่มนะครับปรับอีกทีหนึ่ง จริงผมคลิกอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ shift เป็นโจมตี spacebar เป็นกระโดดหลบ คราวนี้เราบังคับไปทำอะไรเนี่ย กาชาหรือเปล่าไม่ใช่กาชาตัวละครอะเพราะว่าเห็นใน หน้า
黑羊小队封印者
ของตัวอย่าง
威力再造。
มันมีตัวละครหลายตัวมากนะครับคือเราสามารถที่จะจับตัวละครหลายตัวมาเล่นได้ไม่ใช่ว่ามี fix แค่เลือกตัวไหนก็คือเลือกตัวนั้นมาเล่นอะไรเงี้ย ต่อไปก็ดูในจดหมายนะครับมีแจกอะไรบ้างเพชรเพิร์ดต่างๆแล้วก็รับมาให้หมด นี่ไม่ใช่จดหมายนี่มัน quest อ๋อนี่มันก็ให้เราทำ แล้วก็อันนี้แชทเหรอ login โอเค login สิ ชึบโอ้มีชุดด้วยอ่ะ โอ้ รับเอช อันนี้น่าเป็นเสียตังค์ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ของฟรีๆจดหมายมีเหรอวะเนี่ยมันจะแจกวะเนี่ย แจกเซ่ ดูตรงไหนวะว่าแจกกล่องจดหมายของเรา นี่คือ shop นี่จดหมายของเรานี่อยู่นี่โอ้โชคดีจังที่หาเจอนะครับซ่อนทะเล็กเชีย มีกรอบกับเพชร กรอบเป็นดอกไม้แล้วก็อะไรกล่องอะไรไม่รู้นะครับ โอ้มีชุดอ๋อแสดงว่าเราได้ตัวนี้มาเล่นฟรีแน่นอนนะฮะ เนี่ย ตัวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับดูเหมือนน่าจะเป็นตัวที่เราได้มาเล่นฟรี
很熟练了，马上就让你见证我的实力。
ดูยังไง เพราะมันมีชุดของในตัวละครใหม่นะครับน่าจะได้เล่นฟรีแหละมาที่ ตรงนี้เหรอ กดรับปุ๊บ กดที่ตรงนี้มีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมา โปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนกรอบรูปนะครับได้เลยเปลี่ยนเลยนี่ โอเคเปลี่ยนกรอบรูปเสร็จแล้วเราไปที่ shop นะครับดูที่ว่า shop จะมีอะไร ก็ให้เราเสียตังค์ซื้อเองตรงนี้ก็เป็นแฟชั่นกาชา ตัวนี้ยังไม่ได้เลยเราจะสุ่มกันแล้วเหรอ ตัวนี้ดีกว่าผมชอบตัวนี้นะฮะ โอ้ยไม่พออ่ะเพิ่มได้ไหม ใช้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับโอ้โหไม่พอนะฮะ โหนี่ได้แค่ครั้งเดียว เอาไงดีเฮ้ยสุ่มเถอะไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส ดูสิจะมีแสงอะไรแปลกๆไหม ก็เหมือนเดิมโอ้แต่ชุดนี้สีขาวแจ่มเว้ย ถ้าเกิดชุดนี้ถ้าสวยนะแจ่มเลยนะครับแต่ว่าได้ชุดเหรอเอาชุดเอาอื่นบ้างนะฮะชุดเบื่อแล้วเดี๋ยวมีหลายชุดแล้วใส่หมด ขอพวกหมวกพวกอาวุธดาบโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ตายแล้ว
黑羊小队火影者
ไหนดูชุดหน่อยสิ
维力参上。
โอ้ นี่ครับเป็นสีขาวนี่แหละนะครับสีขาวผมว่าสวยดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นกันก็ในห้องนอกห้องนี่คืออะไร น่าจะเป็น map อ๋อโอเคอย่างที่พูดเลยว่าน่าจะเป็นแบบว่า map ข้างนอกให้เราเดินเดินดูนู่นนี่พบปะกับเพื่อนๆ อะไรอย่างนี้นะครับ มี challenge ด้วย Family ก็มี โอ้ เนี่ยมีคนอื่นมีตัวนี้ด้วยนะครับ เราจะกลับเข้าไปที่ห้องเดิมกดเข้าตรงนี้ ต่อไปเราไปที่ทีมมีแบบทีมด้วยนะครับแต่ว่า เราต้องยังไม่ได้ตัวอื่นมาเห็นปะตัวอื่นก็จะมีโอ้ยตัวนี้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับนี่ตัวใหม่นะครับที่ผม เล็งๆเอาไว้ตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นนางเอกแต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกตัวนี้น่าเป็นนางเอกมากกว่านะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ที่จำได้ก็ประมาณนี้ที่เป็นตัวผู้หญิงนะตัวผู้ชายผมก็พอรู้ๆอยู่ก็ใช่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ โอเคเราต้องปลดล็อกหรือว่ากาชาได้มาเหรอ shop แฟชั่น ทีม closer นี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ up skill ต่างๆนะครับ ต้องเก็บยังไงเก็บเขาเรียกว่าเก็บการ์ดหรือเปล่าที่ drop ตาม map แล้วถึงจะได้มา ก็เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง ไหนจนภัยต่อสิครับว่ามีอะไรตรงนี้ถ้าเกิดเรา ถึงด่าน 2-3 แล้วมันจะให้ตัวนี้ฟรีป่ะนะอาจเป็นไปได้นะครับ มีแววเป็นไปได้คิดอยู่ skip ข้ามเลยให้ทำอะไรเนี่ยย้อนกลับไปเพื่ออะไร กดมาใหม่เอ้า มันให้เราย้อนกลับไปนะครับคืออะไรวะย้อนกลับไปแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ เอ้าได้แล้วเอ้า <laughs> งงเหมือนกันนะครับอ่านไม่ออกนะไม่ใช่อะไร
就是西城。
ข้ามไป โอเค มา เปลี่ยนปุ่มแป๊บนึง ไอ้ monster ผมขอย้ายปุ่มนะครับ space bar ตรงนี้ shift ไปตรงนี้นะฮะ โอเค shift หลบนี่โอเคได้ละ space bar เนี่ยสบายเลย หลายคนอาจจะรำคาญเสียงของ space bar ผมหน่อยนะฮะ มันก็อาจจะหนวกหูนิดนึง ชึบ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 อี โอ้ ภาพสวยดีเนี่ย แบบก็โอเคเลย รู้สึกก็ไม่แย่นะครับ ท่าเท่ แล้วไอ้ท่านี้ใช้ไง ต้องเก็บเกรดเต็มก่อนถึงจะใช้ท่าว่าถ้าไม่ตายอย่างงี้ใช่ไหม นี่ เอ้า เอ้า วืบ เป็นเหมือนกับ <laughs> เป็นเว็บๆเป็นทั้งช่องนะครับ ไม่ได้แบบโจมตีไปเรื่อยๆ ข้างบนมีเขียนแบบเป็นเว็บอยู่ อึสอึสอึสอีอึสอืม สะใจมาก แต่ถามว่า combo มันมีแค่นี้หรือเปล่า อันนี้ผมเห็นว่า skill มันมียาวมากนะ มีเยอะแยะนะครับ คาดว่าเดี๋ยวคงจะมีให้เราแบบใช้หนึ่ง skill แล้ว เดี๋ยวก็จะมีต่อ skill เพิ่มนะครับ กลายเป็น combo อะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบมันมีแค่นี้จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันน้อยไป รู้สึกว่ามันเฉยๆเลย เรียบร้อยนะครับ ผ่านด่านนี้เรียบร้อย
一击必杀！喂喂喂喂！
กดคลิกเข้าไป ปลดระบบใหม่ใช่ปะ เฮ้ย มีปลดระบบ Closer มานะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้เป็นเหมือนแชทคุยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไหนดูที่ปลดระบบอะไรมา Closer อันนี้กดเข้าไป
很熟练。
อ๋อ เหมือนกับเพิ่มระดับแรงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนี่ยฮะ เพิ่มดาว แล้วพอ3ดาวครบ พอเข้าไปน่าจะเป็นระดับแบบว่าเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ชัวร์เบย
就是正式的封印者喽。
ชึ้ง เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ผมเล่นคร่าวๆนะครับกับระบบของเกมนะครับ ว่าเป็นยังไง ภาพเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยลองไปโหลดมาเล่นกันเองได้เลยนะครับสำหรับลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมโจ๊บขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปเกมหน้าครับ บ๊ายบายครับ